สวัสดีครับ พบกับ Joe Channel ใน Ep สิบ แล้วนะครับ ก็คราวนี้จะถึงคิวของ เอ่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ราศีวัวหรือกระทิงบางคนบอกนะครับ เราก็จะใช้ไพ่ Druid Craft Tarot มาทำนายเช่นเคยนะครับ คนที่เกิดในราราศีพฤษภก็ ก็กลางกลางเดือนคือสัก สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ หรือท่านที่ตรวจดวงชะตาเวลาเกิด แล้วก็ ผลออกมาเป็นลัคนาชาวราศีพฤษภก็ก็สามารถดูคำทำนายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ใบแรก The Strength นะครับ ใบที่สอง Nine of Pentacles นะครับ ใบที่สาม อันนี้อาจจะงงหน่อย มันอาจ Cernunnos เป็นไพ่ เลขโรมันที่ สิบห้า จริงๆสำหรับอื่นมันคือ The Devil ปีศาจซาตานอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ายังไม่ต้องไปกลัวมันนะ ราศีพฤษภเนี่ย ได้ไพ่ได้ไพ่แรงเหมือนกันนะ คือ ทุกคลิปเนี่ยผมก็จะพูดถึงไพ่ major เป็นหลัก แล้ววันนี้เราเจอสองใบแรงๆ ไพ่ major คือไพ่ที่มันมี เลขโรมันอยู่ข้างหน้านะครับ เลขเลขแปดสำหรับ The Strength แล้วก็เลขสิบห้าสำหรับ Cernunnos หรือว่า The Devil นะครับ สองใบนี้ก็แรงทีเดียวสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือน ในเดือนกันยายน เพราะว่า The Strength ความเข้มแข็ง Devil ที่เราจะแท้ว่าปีศาจหรือซาตานเนี่ย เฮ้ยมันมาเจอกันมันแรงทั้งคู่เลยนะ มันมันต้องมันต้องพบ Impact หลายชีวิต มากเลย เพราะฉะนั้นทำให้ไพ่ไพ่เก้าเหรียญเนี่ย ต้องถูกพูดทีหลังไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภเมื่อเจอไพ่แรงๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆเนี่ยไอ้ความแรงของของ The Strength กับ The Devil เนี่ยมัน จริงๆมันเป็นความแรงของจิตใจล้วนๆเลย คือมันเหมือนเอาเอาเอาเป็นนามธรรมก่อนเนี่ยมันเหมือนชาวราศีพฤษภในเดือนกันยาเนี่ยคุณกำลังต้องต่อสู้กับ กิเลสอิทธิพลอะไรต่างๆอย่างมากมายเลยเป็นเรื่องของจิตใจที่ ต้องเข้มแข็งอย่างสุดๆอ่ะ มันเหมือนกับว่า คุณต้องมีความเข้มแข็ง ทางจิตใจอย่างถึงที่สุดถึงจะผ่านเดือนนี้ไปได้แต่ไม่ได้บอกว่าเดือนนี้คุณกำลังจะพบเคราะห์ใหญ่นะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นมันเพียงแต่ว่า อิทธิพลที่มันกำลังเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันทดสอบจิตใจคุณอย่างรุนแรงเลยว่า คุณจะเข้มแข็งผ่านมันได้หรือไม่ หรือ คุณจะถูกอิทธิพลที่มันไม่ถูกไม่ควร เอ่อไม่ถูกต้องชักนำไป คุณไม่สามารถ ถูกถูกความยั่วยวนของผลประโยชน์หรือว่าของอะไรที่มันมัน มันล่อใจอะแต่เพียงแต่ท้ายที่สุดความที่มันไม่ถูกต้อง จริงมันเป็นเรื่องของจิตใจนะไม่เกี่ยวกับความลำบากทาง ร่างกายวัตถุอะไรเท่าไหร่เลยว่า ว่าคุณจะต้านทานมันได้หรือไม่เวลาคุณถูก อิทธิพลอะไรบางอย่างหรือสิ่งที่มันในแง่ลบไม่ดีแล้ว มันอาจจะได้ผลดีแค่ในระยะแรกแต่ท้ายที่สุดมันมันมันไม่ได้ทำให้มีความคุณมีความสุขเท่าคุณจะห้ามใจคุณไม่ให้ ให้พิพัวพันกันมันได้หรือไม่ คุณจะเข้มแข็งภายใต้สถานการณ์ที่ ไม่อยากจะทำให้ถูกต้องหรือเปล่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เฉพาะหน้ามันดีแต่ผลระยะยาวไม่ดีนะครับ อันนี้เรากลับมาดู minor ดีกว่าเพื่อที่มันจะบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมันมีประเด็นอะไรที่ที่อาจจะอธิบายได้ชัดมากขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายน Nine of Pentacles เนี่ย มันกลับดีในเรื่อง วัตถุทรัพย์สินเงินทอง แต่มันมันไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเหมือนสิบเหรียญนะถ้าเดี๋ยว เราจับได้ในใน อี พี อื่นๆเดี๋ยวคงจะได้พูดให้ฟัง จริงๆอย่างเก้าเหรียญเนี่ยให้ให้อิทธิพลดีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองความเป็นเศรษฐีเหมือนกัน แต่เหมือนจะให้คุณกับผู้หญิงมากกว่าเพราะฉะนั้น ผู้หญิงชาวราศีพฤษภในเดือนกันยาเนี่ย จริงๆมีมีโฉลกที่ดีในเรื่องการเงินทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งในเดือนในเดือนกันยายนแต่เพียงแต่ว่าอารมณ์ของของของไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันมีความเหงา ขึ้นมามันถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยมันมันมีอารมณ์ความเป็นเศรษฐีนีแต่ว่า ขาดขาดคู่ชีวิตหรือขาดคนที่รู้ใจอยู่คุณอาจจะแวดล้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองที่สมบูรณ์แบบแต่ว่า มันเหงาเหงาอยู่คนเดียวอันเนี้ยมันอาจจะเป็นภาพอิทธิพลของผู้หญิงราศีพฤษภที่จะเจอในเดือน ในเดือนกันยายนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันค่อนข้างแรงทีเดียวถ้าคุณเป็นผู้หญิงในราศีพฤษภในเดือนกันยายนเนี่ย คุณอาจจะได้อิทธิพลในเรื่องวัตถุนะแต่จิตใจคุณอาจจะยังเหี่ยวนิดๆแล้วก็ ต้องต่อสู้กับภาวะจิตใจที่ จะต้องเจอเหตุการณ์อะไรที่มันชักนำไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรอีกแล้วคุณก็ต้องก็ต้องเข้มแข็งมากๆที่จะไม่หลงไปกับมัน แล้วก็อุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นในเดือนในเดือนกันยาของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมันทดสอบจิตใจคุณมากและคุณ คุณต้องเข้มแข็งผ่านไปให้ได้แต่เรื่องของวัตถุคุณกลับดีแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ถูกเติมเต็มในเรื่อง ความสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่ส่วนคุณผู้ชายถ้าเราไม่มอง เอ่อในเรื่องในเรื่องที่ผมกล่าวไปแล้วเกี่ยวกับคุณผู้หญิงเนี่ยมันมันก็มันก็คล้ายกันคุณผู้ชายก็ ก็สามารถต้องเผชิญผลทดสอบทางด้านจิตใจอยู่ดีกับความเข้มแข็งที่ต้องผ่านมาในเดือนนี้กับสิ่งยั่วใจต่างๆที่ มันอาจจะเข้ามาที่ไม่ถูกไม่ควรแต่ได้ผลลัพธ์ดีในแวบแรกแล้วก็คุณก็อาจจะ อยากใช้ทางลัดไปกับมันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ท้ายสุดมันไม่ดีหรอกครับคือผมว่า เข้มแข็งกับสิ่งยั่วใจอิทธิพลที่มันไม่ถูกไม่ควร อย่าไปหามันดีกว่าแล้วเรามีทางเลือกดีๆกับชีวิตแล้วยังไงคุณก็ได้ความสำเร็จทางด้านวัตถุและความสบายใจด้วยนะครับสำหรับ ชาว ราศีพฤษภนะครับ ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภ โชคดีนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับขอบคุณมากครับ